เนี่ยครับอยู่อย่างเงี้ยสองรังคู่เลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มอยู่อย่างนี้เลยรังนึง อีกรังนึงอยู่ปลายนู่นครับ แม่มาซุ่มอยู่อย่างนี้เองครับหาตั้งนาน สองรังคู่เลยครับ รังนึงซุ่มอยู่เนี่ยครับ อีกรังนึงอยู่ปลายกิ่งนู่นเลยครับ เนี่ยครับสองรังเลยครับ ผึ้งกินน้ำ ตามมาพุกเลยครับเจอสองรังคู่รังนึงอยู่เนี่ยครับ อีกรังนึงอยู่นู่นอยู่กิ่งปลายรังเล็กรังใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับอุปกรณ์อยู่ที่รถ ผึ้งลักษณะนี้น่าจะแก่อยู่ครับจุดนึง มาเจอตัวผึ้งกินน้ำครับพี่น้องครับ อย่างนี้ดีเลยครับ เนี่ยครับ เหมือนมาจากข้างหลังผม เดี๋ยวดูก่อนว่าไปทางไหนไปแล้วครับ ไปเนี่ยครับ มันบังเงามันดูไม่ถนัดไม่สุดสายตา ไม่รู้ตรงไหนแน่ โฉบไปโฉบมาอย่างเงี้ยครับตัวเยอะเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้เดี๋ยวไปนั่งดูตรงนี้ก่อน เข้าไปแถวๆนี้ครับพุ่มไม้แถวเนี้ย เดี๋ยวต้องดักดูตรงนี้ทีครับพี่น้องครับ ต้องนั่งดักดูอย่างนี้ โอ้เห็นตัวมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดักดูตรงนี้ดีกว่าเห็นแล้วครับช่องนี้ครับ เนี่ยไปเรื่อยเลย ไปครับเดี๋ยวไปดักดูตรงนี้ครับตรงทางเดี๋ยวรถไปไว้ร่มแป๊บหนึ่ง อู้ไปเป็นสายเลย <coughs> เดี๋ยวจะหมดตัวซะก่อนเดี๋ยวไปดู เนี่ยตัวจะหมดซะมั้งเหลือไปกี่ตัวเองไปครับเดี๋ยวไปดักดูตรงนี้กันครับ ตัวบินผ่านหัวไปเงี้ยพี่น้อง ไปแถวพุ่มไม้ข้างหน้านะครับ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องดูดีๆครับเดี๋ยวจะหลงทาง <coughs> ต้องมานั่งดักดูตัวอีกทีนึงครับ เมื่อกี้ผมเห็นบินมาแถวๆเนี่ยครับพุ่มไม้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอนั่งดูตัวก่อนครับ ต้องนั่งในร่มร้อน ขอดูตัวสักครู่ครับ ในที่สุดก็ตามมาเจอแล้วครับพี่น้อง ตัวกินน้ำครับโอ้อยู่รกมาก สองรังนี่ครับอยู่นู่นรังนึงครับ เนี่ยครับ นู่นรังนี่รังครับ โอ้โห ฟุกเลยอย่างเงี้ย อันนู้นรังเล็กหน่อยครับ รังนู้นเล็กแต่รังเนี้ยใช้ได้เลยครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก โอ้โหสองรังเลยพี่น้องไอ้ฟุกเลยอย่างนี้ ให้ดูอีกมุมนึงไปฝั่งนู้นครับ เนี่ยครับพี่น้องอยู่คู่กันเลยครับสองรังเลยครับ อย่างนี้เลยครับ โอ้แจ๋วเลยอย่างเงี้ยพี่น้องเลย เนี่ยครับ สองรังหัวท้ายเลย ฟุกเลยอย่างเงี้ยพี่น้อง อุปกรณ์ก็ไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวต้องไปกลับไปเอาอุปกรณ์กันครับ เข้าใกล้มันก็จิตอดแล้วหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนี่ยครับ นี่ผมมาใกล้สุดเลยนะครับสองรังเลยครับ นี่รังนึงนู่นรังนึงครับ จะถ่ายยังไงดี ถ่ายให้เห็นอย่างนี้ก็ เนี่ยครับสองรังคู่เลยครับ แหมมาอยู่ได้อย่างนี้ผมหาตั้งนาน หลงลุยป่าเลยไปตรงไกลลิบ เฮ้ย หลังไม่ใหญ่ไม่โตมากครับกำลังพอเหมาะ ไปเดี๋ยว ให้ดูอีกมุมนึงครับดูกันชมกันนานๆครับ เนี่ยครับพี่น้อง ชมไปชมมามันจะตอดเราหรือเปล่าไม่รู้ สองรังคู่อย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ อยู่ยังไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่เด้อพี่น้อง ว่ามันจะตอดแล้วเดี๋ยวมันจะตื่น ผมจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีๆครับ เนี่ยครับอยู่อย่างเงี้ยสองรังคู่เลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มอยู่อย่างนี้เลยรังนึง อีกรังนึงอยู่ปลายนู่นครับ แม่มาซุ่มอยู่อย่างนี้เองครับหาตั้งนาน สองรังคู่เลยครับ รังนึงซุ่มอยู่เนี่ยครับ อีกรังนึงอยู่ปลายกิ่งนู่นเลยครับ เนี่ยครับสองรังเลยครับ ผึ้งกินน้ำ ตามมาพุกเลยครับเจอสองรังคู่รังนึงอยู่เนี่ยครับ อีกรังนึงอยู่นู่นอยู่กิ่งปลายรังเล็กกำลังใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับอุปกรณ์อยู่ที่รถ ผึ้งลักษณะนี้น่าจะแก่อยู่ครับพี่น้องครับ ไปครับ ไปเอาอุปกรณ์ดีกว่า โอ้ต้องเดินไปทางไหนนะไกลอีกแล้ว มันเป็นตาไก่เลยครับไปครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับครบทำมาเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวไปลุยกันครับอยู่นู่นเลยครับสองรังคู่เลย นี่มาซุ่มอยู่ได้อย่างนี้ผึ้งนี่มีสิทธิ์แก่แน่นอนครับเดี๋ยวสักครู่ครับขอจุดครบก่อน ไปจุดครบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุยกัน เดี๋ยวสโลว์รังใหญ่ก่อนดีกว่า ที่จริงก็อยู่ติดๆกันแล้ว เนี่ยครับ อยู่อย่างนี้เลยครับสองรังคู่เลยครับ ฟุกเลยครับถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวควัน <laughs> อยู่หัวอยู่ท้ายเลยครับพี่น้องครับเนี่ยครับ สบายเลยถ้าอย่างนี้ ไปเดี๋ยวลุยกันดีกว่าครับลีลามากเดี๋ยวมันที่ตอดเอา ไปครบลุยเลย สักครู่ครับ ไปลุ้นกันดีกว่าพี่น้องว่าจะแก่หรือจะอ่อนแต่ผมว่าแก่แน่นอนครับอย่างนี้ลักษณะนี้ ชุบ สวยหรือเปล่าเนาะ โอ้ โหแก่ครับพี่น้องครับแดงเถือก น้ำหวานก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวลองรังเล็กที่เป็นไง รังเล็กนี่กำลังเต็ม รังเล็กเต็มครับ แต่รังนี้เก๋ซะแล้วเนี่ย เก๋ซะแล้วเก๋ซะแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุยกัน อยู่แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อยู่ก็ได้อยู่ก็รู้อยู่แต่เมื่อไหร่ เรียบร้อยครับหนึ่งรัง เดี๋ยวรังนี้ผมต้องขอไปปิ้งกินครับ เดี๋ยวย้ายไปรังเล็กครับ ไปจัดการรังเล็กกันครับรังใหญ่เรียบร้อยแล้ว หัวเข้าเร็ว สองรังได้น้ำหวานไม่พอขวดพี่น้อง <laughs> น้ำหวานน่าจะได้สักครึ่งขวดนี่แหละ เดี๋ยวจัดการเอารังใส่ ถังก่อน น้ำหวานเขตนี้ไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวเอารังใส่ถังก่อนครับ น้ำหวานเขตนี้ไม่ค่อยดีครับนี่ รังอ่อน รังนี่เดี๋ยวขอไปปิ้งกินก็แล้วกันครับ ขายไม่ได้แล้ว มันแก่แล้วมันมีน้อยเดียว เอาไปปิ้งกินดีกว่า ไม่ได้กินนานแล้ว น่าจะอร่อยอยู่ เก็บเอาเกสรไปด้วย เผื่อใครอยากได้ มาซุ่มแอบอยู่อย่างนี้ อันนี้ส่วนอันนี้รังเมื่อตะกี้นี่ครับรังเล็กเล็กกระจี๊ดนึง <laughs> ไปปิ้งกินครับ ไปเดี๋ยวเตรียมออกกันดีกว่า ลีลามากเดี๋ยวเพิ่งตอดเอา มาอยู่ยังไงเนี่ยอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมทำคอนไว้อีกก่อน ทำคอน ไอ้ตัดเอาไอ้กิ่งยูคาออก เผื่อจะเข้ามาอยู่ใหม่ ตรงนี้มันจะเกะกะ เผื่อจะมาเกาะอีกแบบนี้เลยครับรังเบลออย่างนี้เลย ไม่แน่ครับ ไปออกดีกว่า อย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ พอได้กินอยู่ครับ <laughs> เนี่ยครับ เอาลังไปปิ้งกินเอาน้ำหวานไปทำยาเอาไปหรือก็ไปผสมที่อยู่บ้านเอาไว้ขายครับ ไปขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมไปหาที่อื่นกันครับ ถอยกลับบ้านไปเรื่อยๆไปครับ